เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะ ลองนะครับ ไปแลกนะ ไปหาตัวนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ว่าสามารถหาได้ยังไงบ้างนะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ ยู อี เอฟ เอ นะ Euro สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าเนี่ยเราแลกเรากดรับกันไปใช่ไหม ตัว เก้าสิบ นะ เก้าสิบเก้า นะ เอ่อ หรือว่า เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งผมได้ตัว เก้าสิบหก ไป แล้วก็ขายไม่ออกนะ เก้าสิบเก้า นะครับ มีอยู่สองตัว เผื่อใครเลือกไปแล้วนะครับ ไม่ถูกใจ ไม่อยากได้ เออ นะยังมีวิธีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถไปที่ตรงนี้ได้เลยนะ นะครับ ยูโร นะครับ เบสิก เนาะ นะฮะ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้นะ ก็จะเป็นตัวนักเตะต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ตำแหน่ง ก็ตัวที่น่าเล่นก็จะมีหลายตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เอ่อ โรดี้นะครับ หรือว่านิโควิลเลียมนะ หรือว่าใครกะวอลเกอร์อย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าดีมากนะครับ เราสามารถนะครับผมเอามาแลกตรงนี้ได้เพื่อนๆนะ ตัว เก้าสิบเก้า นะครับ บางคนก็ไปดึงจากตลาด หรือว่าบางคนก็เอาจากทีมที่มีมาแลกนะเผื่ออยากได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง เนาะนะครับ วิธีการแลกนะครับผมสามารถแลกได้สองครั้งนะสำหรับ โอ วี อาร์ สูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ โดยใช้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า หนึ่งราย สมมุติว่าคุณมีคันจี้นะ คุณเอาคันจี้มาแลกนะครับ หรือจริงๆเอาตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่น เนี่ย เอ่อ เก้าสิบเก้า นะครับ เนี่ยผมเอาอองลีก็ได้ แต่ว่า <laughs> อองลีผมใช้นะ มันเป็นตัวซื้อขายไม่ได้ เพิ่งได้มาวันนี้นะ สามพัน เพชรนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ย เก้าสิบเก้า หนึ่งตัวเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยูโรนะ ตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เก้าสิบเจ็ด สองตัวเนาะ เนี่ย เก้าสิบเจ็ด สองตัวนะครับ แล้วก็ เอ่อ เก้าสิบสี่ ที่เป็นยูโรนะครับ สี่ตัว สามารถแลกได้สองครั้ง สมมุติแลกได้ เก้าสิบเก้า ก็เก้าสิบเก้า มาแลกอีกนะครับ จนเป็นที่มาของวันนี้นะคำว่าอาคันจี้โมบายนะครับ แลกเปิดมาได้อาคันจี้ เอาไปแลกอีกก็ได้อาคันจี้นะ เออ นะครับ ก็แบบเกมมันก็แอบแกล้งๆเรานะ สามที่บางคนได้อาคันจี้หมดเลยนะ นะครับ หรือว่านะครับผมใครที่จะแลกตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ได้สิบครั้งเลยนะ ตรงนี้ได้สองใบนะมันนะ ก็เอานักเตะ เก้าสิบสี่ นะครับ สอง สองลายเนี่ย เก้าสิบสี่ นะครับ สอง นะ แล้วก็ เก้าสิบสอง นะครับ เก้าสิบ ผมมีไหมมีตัวเดียวดิ แล้วก็ แปดสิบห้า อีกสาม นะครับผม อืม ตรงนี้นะก็เอามาแลกนะครับ ก็จะได้อีกสองใบนะ เอ้ย เออ ได้สองใบเนาะ เผื่อว่าลุ้นกันนะ นะครับ หรือว่าใครที่แบบพี่ยังไม่มีอะไรเลยนะ อ่ะ สมมุติว่ายังไม่มีนะครับ แล้วก็อยากได้เป็นตัวที่ซื้อขายได้นะครับ แนะนำมาเปิดแพ็คเพื่อนๆนะ เติมแพ็คแล้วมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะ เอ ตรงนี้นะครับสิบแพ็ค แปดพัน นะครับโอกาสได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าเปิดตอนนี้ผมว่าน่าจะต้องดักขายกันเพลินเลยนะคนเปิดกันเยอะมากนะครับเนี่ยแต่ละตัวดูดิขนาดตัวที่แบบ top ๆนะเนี่ยโอ้โหหกร้อยกว่านะ เรียกว่าขายกันรัวๆนะครับเห็นไหมร้อยสิบเลยนะครับอ่า ก็ใครที่สะดวกเติมเติมไหวก็ไปเติมเพราะว่ามันจะได้ตรงนี้ด้วยครับเก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะ อันนี้ก็คือซื้อขายได้ด้วยนะครับเผื่อใครฟุกๆเนี่ย หลายๆคนนะเกมนี้เล่นกันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวมันก็เลยออกล้นออกมาจากแพ็คนี้นั่นแหละ อีกอันนึงนะครับนี่เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะใช้ หนึ่งพัน เอฟ ซี Point นะครับ ใครที่ไม่มี เอฟ ซี Point แล้วแบบว่าอยากเติมเร็วๆแบบโอ้โหดูคลิปพี่เสร็จแล้วอยากลุ้นอยากเสี่ยงอยากเปิดบ้างนะครับอยากเติมเร็วเติมไวเนี่ยสามารถเติมได้ที่นี่เลยครับ Power Pay Powerful Payment นะครับปลอดภัยและ refund นะร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทักไปหาร้านเลยแล้วบอกว่ามาจากช่อง Blue Channel นะครับเติมแพ็คอยากได้แพ็คไหนก็สามารถกดแคปรูปแล้วส่งให้ร้านได้เลยนะหรือว่าจะเข้าไปเลือกในช็อปก็ได้นะครับเพราะว่า นอกจากเกม FCMOBILE เนี่ยมีอีกหลากหลายเกมมากนะโอ้โหนู่นยี่สิบสามสิบเกมนะที่รับเติมนะครับอ่ะ เดี๋ยวลองมาเปิดกันสักหน่อยดีกว่านะ ผมก็ไปจัดมานะครับที่แรกว่าจะรอวัน พฤหัสหน้าผมมีเอ่อ โรนัลโด อาร์ ไน หนึ่งร้อยหนึ่งมานะแต่ว่าวันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเห็นบางคนแบบ เอออยากได้นะอยากได้แบบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งนะพี่ทำทำยังไงนะครับ อยากได้เขาบ้างอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ก็ลุ้นธงชาติสเปนนะครับฝรั่งเศสแล้วทุกคน ซี บี โอ้โหอาคันจีหรือไม่ใช่ดิ ซี บี ใครวะ ซี บี ใครเพื่อนๆโอ้ยซาลิบาหนึ่งร้อยป่ะเอาไงดีเนี่ย ซาลิบาหนึ่งร้อยเราจะไปแลกดีไหม กองหลังผมนี่ขายไม่ได้เลยนะ กองหลังกองหลังผมนี่ขายไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะซาลิบาหนึ่งร้อยนะครับ มันเป็นซาลิบาหนึ่งร้อยไง อืม แล้วก็ถ้าเพนแพ็คเพชรผมน่าจะหมดแล้วมั้งเพื่อนๆแพ็คเพชรมีสี่พันอันนี้เปิดไม่คุ้มเนาะ คุ้มไหม สี่พันตรงเนี้ยสามพันเนี่ยวันนี้ผมได้อองลีมานะแล้วก็ นิโคปานะครับไม่คุ้มเลย เหลืออีกสองร้อย เอฟ ซี point ถ้าเปิดเนี่ยผมว่า เจ็ดพันห้าไหม เจ็ดพันห้าก็สี่พัน สี่พันดีกว่าสี่พันดีกว่าสี่พันดีกว่า เพราะว่าผมหานักเตะเก้าสิบอยู่ผมยังไม่มีนักเตะเก้าสิบเลยนะครับอืมแล้วก็ไม่ <laughs> ไม่บอกจริงๆด้วย ได้เก้าสิบสองมาเนาะนะครับผมเหลือ เจ็ดพัน ไม่พอแล้วแหละนะครับ อีก เจ็ดพัน ไม่พอแล้วแหละนะครับผมอ่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปแลกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อว่าใครที่จะไปแลกนะนะครับโอ้โหแล้ว เมื่อกี้ก็ดีอยู่นะซาลิบานะอืม เอ่อตรงนี้เนาะ เผื่อว่าใครที่จะแลกนะครับเพื่อนๆนะ ก็ไปที่นะครับการแลกเปลี่ยนเนาะแล้วก็ตรงนี้สองครั้งนะครับเอาตรงนี้แลกได้สองตัวแล้วก็เก้าสิบอีกสองถูกไหมเก้าสิบผมขาดหนึ่งตัวนะครับเก้าสิบขาดหนึ่งแล้วก็แปดสิบห้า สามตัว อ่ะเดี๋ยวเราไปดึงในตลาดแล้วลองมาแลกดูครับผม อ่ะนะครับก็เรียบร้อยนะเก้าสิบห้านี่ผมน่าจะไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วมั้งนะเอาไปแลกเลยแล้วกันจริงๆเก้าสิบห้ามันแลกตรง ตรงแลกเปลี่ยนได้อีกนะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับเอาอันนี้แหละ <laughs> อันนี้มันต้องดีกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเท่าไหร่ครับ เผื่อได้ออกเก้าสิบเก้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับสองแสงนะสองแสง สองแสงสามแล้วกันนะสามแล้วกันสองวันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย หรือจะเอาสองครึ่งเพื่อนๆกด อี เอ ครับผมเรามาลุ้นกันเผื่อได้เก้าสิบเก้าไปแรกนะ โอ้โหประเทศอะไรวะเนี่ย ซี เอฟ ด้วยนะครับ โอ้ไม่รู้จักเลยอันนี้จริงๆอันนี้คือจากใจเลยนะทุกคนนะเก้าสิบห้านะครับสองตัวเออเก้าสิบห้าสองตัวนะครับ ถ้าจะแลกอีกนะถ้าจะแลกอีกผมเหลือเงินอยู่หกล้านหกสิบหกล้านนะพอไหม ถ้าจะแลกอีกนะครับก็เก้าสิบเจ็ดโอ้เก้าสิบเจ็ดไม่พอเลยทุกคน เก้าสิบเจ็ดไม่มีนะเก้าสิบสี่นะเก้าสิบสี่นะครับ เก้าสิบสี่ขาดสองนะเก้าสิบเก้า นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมซันชายนะด้วยนะซึ่งนะครับจะมีมาให้เล่นนะครับในช่วงของวันอาทิตย์นะครับเสาร์กับอาทิตย์เนาะวันละสามร้อยหกสิบยังไงก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับ เก็บไปเนี่ยถามว่าได้เยอะไหมนะก็เรียกว่าเยอะเลยนะเราสามารถไปที่ ในส่วนของนะครับร้านค้านะครับแล้วก็ นี่ครับ จะเป็นแลกเปลี่ยนเนาะนะแล้วก็ นี่ครับผมเอามาสุ่มนะตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ อันไหนมันแพงสุดอะสองพันห้าร้อยใช่ไหมอันนี้จะเป็นนักเตะเก้าสี่ถึงเก้าแปดแบบซื้อขายได้นะ ผมมีอยู่ห้าร้อยแปดสิบนะครับถามว่าตรงนี้ต้องมาสุ่มไหมอืม เก้าสี่ถึงเก้าแปดแบบซื้อขายได้ผมจะมาสุ่มแบบเก้าหกแล้วกันนะเก้าหกถึงเก้าแปดดีไหมหรือเราจะมาสุ่มเก้าสี่ถึงเก้าแปดขอดูนักเตะก่อนนะ เก้าสี่ถึงเก้าแปด คือถ้าตัวเก้าหกอะทุกคนเราสามารถนะครับเอาไปแลกได้นะเอาไปแลกเป็นแต้มถูกไหมใน หกพัน แต้มเนาะถ้าเก้าสี่ถึงเก้าแปดก็อาจจะมีโอกาสออกนะครับมันก็จะประหยัดไปครึ่งนึงอะ แต่ทีเนี้ยผมมองว่ามัน ค่อนข้างเสี่ยงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู rate ก่อนมี rate บอกไหม เอ่อในส่วนของเก้าสี่นะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เก้าห้า ยี่สิบแปดเนาะเก้าหกเนี่ยสิบแปดนะครับฉะนั้นเนี่ย เท่าที่เรารู้กันนะครับเรามาตู้นี้ดีกว่าอ่ะ เรามีอยู่ห้าร้อยแปดสิบแล้วเราสุ่มหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเป็นนะครับ ใครเดียวเอาตัวเก้า เก้าหกก็ได้ไม่ไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าเก้าแปดก็ ก็ได้เนาะนะครับเก้าแปดก็ได้ อ่ะไปครับสุ่มกันได้อะไรบ้าง อันนี้ไม่มีถึงเก้าเก้านะครับเขาน่าจะกลัวเราไปแลกนะอุ้ยฮาแลนด์ทุกคน ให้เอาเรื่องจัดนะครับ ได้เก้าแปดมานะผมจะไปแลกได้ไหมเนี่ยเก้าแปดฮาแลนด์นะครับเฮ้ยของดีนะครับแต่ว่า เก้าแปดนะต้องบอกว่าฮาแลนด์ก็แอบเล่นยากอยู่นะในส่วนของล่างนี้นะนะครับก็ ยังมีในส่วนของแพ็คเนาะวันนี้ผมมีอยู่ สามพัน เพชรนะครับ กะสองร้อย เอฟ ซี Point นะ เดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้อีกนะ เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบเก้า นะ เผื่อได้ เก้าสิบเก้า เอาไปแลกเปลี่ยนกันเนาะ เมื่อวานก็สุ่มได้นะครับ ของดีเลยเมื่อวาน เมื่อวานได้ใครอะ เมื่อวานได้อองลีมานะครับ ได้วานได้อองลีมา อ่ะ เดี๋ยวสุ่มกันยังไม่ได้แลกเลยนะ ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ โอ้โห เรียกว่า วัตถุดิบไม่พอนะครับ ต้องเรียกว่าเงินหมดไอเดีย <laughs> ก็เลยเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นนักเตะที่ เอ่อ ซื้อขายไม่ได้ด้วยนะครับ อืม อิตาลีครับผม ดอนนารุม่าไป ซี เอ็ม เท่าไหร่ครับ ซี เอ็ม ตัวนี้ เก้าแปด มาทุกคนเลย เก้าแปด นะครับ เก้าแปด ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้ดิ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ การแลกเปลี่ยนของ นี่ครับ เอ่อ กิจยูโรนะ ใครที่เล่นนะครับ แล้วจะแลกเนาะ เมื่อวานผมก็พามาดูไปรอบหนึ่งแล้วนะ ใครที่จะแลกอันนี้ครับ มันต้องใช้นักเตะ นะฮะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ขึ้นไปนะ ซึ่งผมไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด สองตัวเนาะ เก้าสิบเจ็ด สองตัวอ่ะ คุ้มไหมเนี่ย เพื่อนๆคุ้มไหม เก้าสิบเจ็ด สองตัว แล้วก็อันนี้ เก้าสิบ เท่าไหร่ อีกสี่ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะไปเอาใครครับ ไปเอา เฮ้ย แต่มันก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ขาดกี่ตัว เก้าห้า ไป ซื้อก็ซื้อ <laughs> ซื้อก็ซื้อครับ ไป เข้าตลาดแป๊บนึงนะ ซื้อก็ซื้อนะครับ เมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่ต้องการ เก้าสี่ ใช่ไหม เก้าสี่ เอายูโรนะครับ ไป เก้าสี่ ยูโร เรียบร้อยครับ ไม่มีใครขายผมเลย เนี่ย ซื้ออะไร สิบห้า ล้านก็สิบห้า ล้านนะครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ใช่ไหม เมื่อกี้เรากดซื้อ สิบห้า ล้านไปเนาะ หรือว่าซื้อไม่ทัน ไปซื้อไปครับเพื่อนๆ คำสั่งซื้อของฉัน มีใครทันไหม อ่า นี่ไม่ทันไม่เป็นไรเนาะ เราทำนี้สองตัวนะ เดี๋ยวไปแลกเลยครับ เดี๋ยวไปแลกเลย ในส่วนของแลกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไม่ใช่แลกเปลี่ยนดิ ต้องไปที่ เอ่อ กิจนะครับ กิจนี้เนาะ แล้วก็ ยูโรนะครับ เบสิก นะฮะ ไปครับ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยนะครับ แลกคุ้มไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะครับผม อันนี้เป็น เก้าแปด เนาะ เก้าแปด ฝนเนี่ยถามว่าเสียดายไหม มันไม่ได้ใช้อะแลกไปเถอะนะครับ ขอเป็น ธงสเปนนะครับ สองแสงนะฮะ มาไหม มาลุ้นกันทุกคน ไปครับ สเปนไหมสเปนไหม เอาตัวร้อยมาแลกเลยนะเว้ย ฝรั่งเศส โอ้โห ขาดทุนย่อยยับ <laughs> ขาดทุนย่อยยับเลยเพื่อนๆนะฮะตัวดีๆมีไม่ใช้นะครับตัว โอ อาร์ หนึ่งร้อยไง เออนะฮะเรามาแลกได้ใครครับเนี่ย โอ้โห ก็ใครจะแลกนะครับก็ลองดูนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้นะเออแต่ว่า ต้องบอกนะโอกาสออกนะคือมันมันระยำจริงๆนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรแหละนะมันเป็นเรื่องของดวงด้วยนะครับบางทีเนี่ยคือถ้าเราแลกได้ตัวโรดี้แลกได้ตัวดีๆมามันก็ได้ใช้ไงแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับ ไปแลกแล้วมันเกิดแบบเนี่ยได้ตัวแบบนี้มามันก็มันก็เฟลนิดนึงเนาะแต่ว่ามันเป็นตัวซื้อขายไม่ได้ก็จะไปซีเรียสมันนะก็เผื่อเผื่อเพิ่มโอกาสเนาะนะครับหลายๆคนผมก็เชื่อว่าแลกกันแล้วก็ได้แบบผมนะครับก็เมื่อวานมีน้องผมมาแลกไว้ได้โรดี้โอ้โหคือร้อยหนึ่งอ่ะ คือต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวตรงนี้เลยเนี่ยในส่วนของการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ค่อนข้างคุ้มนะ คุ้มคุ้มเลยแหละถ้ามันออกตัวดีๆให้เราได้ใช้เนาะเนี่ยอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าอ่ะนิโควิลเลียมนะครับยังไงก็ดีนะครับคือเป็น แอล ดับเบิลยู โน้ตหนึ่งตอนนี้ความเร็วแม่งขี้โกงจัดอะกองหลังยังไม่รู้จะตามทันหรือเปล่าเนาะอีกตัวก็เป็นโรดี้นะครับไควอลเกอร์อ่ะสมมติผมได้วอลเกอร์มาเนี่ยผมก็ใช้นะ วอลเกอร์โรดี้นะครับหรือว่านิโควิลเลียมเนาะตัวอื่นๆนะครับยาเมาก็ไม่แน่นะหรือว่ามูเซล่าอย่างเงี้ยเออมันก็ได้เล่นไงโอโม่นะครับ เอ่อก็เล่นได้เนาะนะฮะ มันจะมีแบบ ตัวบางตัวที่อาจจะไม่ไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยเอออย่างเช่น เนี่ยอาคันจี้อย่างเงี้ยแน่นอนแล้วอาคันจี้นะครับแล้วก็โกเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ซี เอ็ม แล้วผมก็ลืมไปนะว่าฝรั่งเศสมันมีอยู่คนเดียวนะครับมันไม่มีเอ็มบัปเป้ไงถ้าเกิดว่ามันมีเอ็มบัปเป้มาแทนตรงมูเซล่าเนี่ยคือมัน มันก็น่าจะได้เนาะเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่จะแลกนะครับก็ลองไปหาตัวตามนี้เนาะถ้าแต้มไม่พอนะครับอยากได้ตัวเก้าสิบแปดก็นี่เลยครับซันชายนะไปลงไปเล่นกันนะครับ สามวันนี้ได้สามร้อยหกสิบนะถือว่าแจกเยอะนะแลกได้ตัวหนึ่งเลยนะครับอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามันออกเลยเก้าสิบหกมาเนี่ยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดอ่ะสมมติว่าได้เก้าสิบเจ็ดมาก็ยังสามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม